นี่ผมแต่งตัวออกอย่างเป็นทางการนะ มีโบด้วยนะ
อยู่
แล็กซี่ดำ
เดี๋ยวเหมือนคนบักแล้ว
แล้วผมว่าเรียบง่ายอะถุงเท้ารองเท้าแตะ
เฮียโดเฮียคุณวัฒน์ติดไอ้นี่คุณมาทำมาหากินอย่างหมาวันเนี้ย
คุณมาสร้างตัว
ทำให้คนรวยมาตั้งแต่นักแล้วคันนี้
ติดสติ๊กเกอร์น็อตด้วย
ตัวแรงเลย
ไหนไหนไหน
นี่คันนี้คันขาวแดงอ่ะขาว
เฮียโด
เฮ้ยเฮ้ย
มันต้องครบมันต้องครบไม่อย่างนี้
เหมือนมีคนนึงอยู่สี่แยกพี่แถวอาเคไอ้แถว
ท็อปฮับกูอ่านเป็นพอนฮับ
เฮ้ยนี่ไงคนเราเวลามีจิตไม่ดีอ่ะนี่เขาก็จะมองอะไรเงี้ย
muscle memory ไม่ได้ใช่
อันนี้เบมเมโลดี้
เออเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะแข่งกัน
ไม่วนนะพี่ฝนเพิ่งตกอ่ะฝนเพิ่งตกจะอุ่น
เฮ้ยอ่ะอย่างเนี้ยความเร็วมันก็ใกล้เคียงกันนะมันไม่ค่อยหนีกันมากไอ้รถพวกนั้น
จะไปคุโรมานะ
เอ้ยคุณมามันก็ไม่แย่มากถ้าเทียบกับสุตาธรรมดามันก็ถือว่ายังได้อยู่
โอ้ย
แหกไปแล้ว จะไม่ได้ไปไหนเลย
ตายตายตาย
ต้นซากุระ
ขึ้นซ้ายอีกที
อะไรระเบิดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาบิสเนสแบทเทิลมันยิงเฮ้ยบิสเนสแบทเทิลมันยิง
อ้าว
จัดการมาดิจัดการมาดิจำตั้งแต่ตอนทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้
โทษครับโทษโทษโทษครับโทษโทษน้องโทษ
พี่
โทษน้อง
มันดิบวะ
เว้ยชนดอทเอ้ยไม่
ฝนมันตกแล้ว
โทษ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 เบรกไม่อยู่
ลื่นจัด
ไปกันเรื่อย
เฮ้ย
ๆไม่ใช่ว่าจะดี
อยู่
ฝนก็ตก
โทษ
โอ้ยบินไปแล้วเว้ย
คนเหินแล้วหนึ่ง
คุณลุงมาขาวฮะช่วยยาแหลกได้ไหมฮะ
คุณลุงมาขาว
อันนี้ห้ามไม่ได้จริง
ๆมันห้ามยากจริง
วันนี้เห็นรถขึ้นไปไต่บนราวอ่ะ
ๆเออจะเน็ตแล้วล่ะเอาขวาขวานะ
เฮ้ยพี่บูมชนได้ไง
ฮะ
เมื่อกี้พี่ชนเปล่า
ก็หลายตลบเยอะหลายตลบ
โอ้ยไอพีพีดิฟมา
แล้วก็ตรงมาพอมาถึงนี้ตัดซ้ายตัดซ้าย
โอ้โทษครับ
เย้ขับยากชิบหาย
เราจะวิ่งกันแค่รอบเขานะครับแบบว่าส่วนใหญ่ทางส่วนใหญ่ที่ผมพาไปวิ่งมันจะเป็นการแบบวิ่งเหมือนรอบภูเขาซะมากกว่า
ดีก็แหกโค้ง
เพื่อให้มันวนเพื่อให้วนมันกลับมาบรรจบกันพอดี
กาดยังไม่ยอมไปกูเข้า
เฮียข้างหน้าเขาปาดกันไปมา
ขวาขวา
แล้วทำไมรถพี่มันดูดีอย่างนั้นเจฟ
เฮ้ยเห็นกระจกไหมน่ะ
นี่ต้องรถผมนี่
กระจกเป็นรูแล้ว
เพิ่งมาทันป่ะครับ
นี่
ทันครับทัน
ทันครับผมทันตลอดครับมาเลย
อันนี้ผมต้อง add ไปแล้วก็จอยไปใช่ป่ะครับ
ใช่ครับผม add ผมมาแล้วบอกชื่อมาเลยเดี๋ยวผมจะกดรับแล้วก็คุณก็กดจอยมาเลย
ชื่อ SaGooDup 007ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมใช่ครับที่ตาม list เลยกดก๊อปไปเลยนะครับ แล้วก็ไปวาง
ได้ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวมาแล้วพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
โอเคโอเค
เอามา
เอาเสีย
แม่ง ABC แม่งตัดหน้าด้วย
ออกซ้ายนะครับอันนี้ ระวังด้วยนะตรงเนี้ยมันจะเป็นทางที่หล่นเขาเอ้ยมันจะเป็นทางที่หล่นภูพอดีตอนที่เราลงเลี้ยวลงมาแรงๆระวังด้วย
ระวังเขินหินนะเอาร้านค้าแล้วสิ
แวะชิมร้านผลไม้ไปหนึ่งที
เฮ้ยเราคอแห้งเหรอ
เออไอวางยา
แม่งร้านผลไม้แม่งหายทั้งร้านอะเมื่อกี้
เดี๋ยวรถตรง
อันนั้นหิวจัดอันเนี้ย
ตรงไปปั๊มเลยเหรอพี่
กวาดเรียบเลย
ไม่
เรียกก็เหมาร้านอ่ะ
เหมาแบบไหนวะเราขับรถชน
เหมาทั้งร้านเลย
เหมาละ
ส้มนี่เปลือกกระจายอ่ะ
เดี๋ยวซ้ายหน้านะ
กูนึกว่าบอกเลยส้มเปิดกระจาย
อ้าวกาดไปไหนนะ
ส้มเปิดกระจาย
ภาพมันบั๊ก
โอเคเดี๋ยวซ้ายนี้นะ
เหมือนพี่
ตรงนี้จะเป็นสุดจุดสิ้นสุดที่เราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วมันจะบังคับให้เราเลี้ยวเอง
ที่กระจุยอ่ะ
ตรงนี้มันจะแบบว่าจุดสิ้นสุดของสุดท้ายของมันแล้ว
ถ้าพี่รถน้องกับรถพี่นี่อยู่อย่างไกลอะ
รอบกำลังมา
รถครับพี่
พี่อาจจะเสียหลักไปหน่อยเนาะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
โอ้โห
ไกลนิดนึง
รถผมไล่มาเต็มที่แล้ว
ผมส่งชื่อไปแล้วนะครับ
ชื่ออะไรครับผมบอกชื่อมาเลยเดี๋ยวผมกดรับ
ชื่อ
จอดรอก่อนไหม
ตามทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อน
ให้ไปจบตรงไหนคะ
เป็นนี้วิ่งไปเจอสามแยกแล้วไปซ้ายหรือขวาต่ออะ
สามแยกไปซ้ายต่อครับ ไม่ลงเขาไม่ลงเขา
ซ้ายใช่ไหมซ้ายไปถึงปั๊มน้ำมันแล้วซ้ายต่อหรือขวา
ใช่ครับซ้ายอีก
ไม่ถ้าถึงปั๊มน้ำมันแล้วอะ
ถึงปั๊มน้ำมันก็ซ้ายครับ
วนไปโบสถ์วนเขาอ่ะ
โอเคนึกทาง
แล้วก็พอซ้ายไปปุ๊บตอนนี้จะมีสามแยกอีกเราเลี้ยวขวาขึ้นเขา
ไอ้สองคนนี้มันยิงกันตลอดทางจริงไอ้สอง
ผ่านเรียกหน้าบ้านเลยวะ
เกิดอะไรกันปะเนี่ยพี่เกิดอะไรกันปะเนี่ย
เอาจุดเมื่อวานใช่ไหมคะ
คล้ายๆเมื่อวาน แต่เราจะมาจบอีกที่หนึ่งเราจะมาจบอีกที่หนึ่ง
นี่แหละพี่คนนี้พี่เขาชนผมชนคืนมั่ง
ลืมทางว่ะใครนำเลย
หาย
กลุ่มข้างหลังนี่เขาเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้ยว่านเหรอ
เคยว่าการมันยิงกันตลอดทาง
มันเล่นอะไรกันวะ นี่ไง
ลวงไปแล้วเอ้ย
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าง
โอ้โห
เมื่อกี้ผมเห็นคันแดงเหินลงเขาอะ
ชื่อไหนขอโทษ
ลงผมเห็นลงแต่ผมเห็นลงจริงไปสองคันเลยเนี่ย
มีคนอยาก
จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
มีคนตกเขาพี่มีคนตกเขา
เฮ้ย NPC
นี่มันอันนี้มันเล้าใจตรงนี้ NPC เนี่ย
ตกไปข้างล่างเลย
ถึงปั๊มเลี้ยวซ้ายนะ
ผมขอจอยไปแล้ว
ชื่อครับผม
ให้คำตอบ
X X 3
ก็จะอย่างนั้นแหละ
รับไปแล้วครับรับแล้วกดจอยมาเลยครับกดจอยมาเลย
เลยปั๊มมาเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ
เลี้ยวซ้ายไปก็เลี้ยวขวา
วิออกนะครับหน้า
อยู่แถวหลัง
อันนี้ตรงยาวใช่ไหมถ้าเจอแยกอ่ะ
พี่บุ้มหลบไป
ไม่ต้องขึ้นไปหอดูดาว
พี่บูมอย่าหลบพี่ขวางเข้า
ขึ้นแต่ว่าเราจะไปบรรจบอีกที่หนึ่ง
อ๋อโอเค
แต่วิ่งผ่านอุโมงค์ไปแต่ว่าตรงไปอ่ะไม่จำเป็นต้องขึ้นไปภูเขา
โอ้รถติดชิบหายเลยนะ
อยู่แถวหลังแม่งมันดีกว่าดูคนในเนี่ย ทะเลาะดูคนยิง ดูคนยิง
ออกซ้ายครับ
เฮ้ยข้างหน้าอย่าทิ้งซากไว้เยอะข้างหลังไปลำบาก
ก็ออกขวา
ไม่ได้ตั้งใจจะ
เซอร์วิสไปลำบาก
ลำบากแช่
ผมว่าระหว่างทางรถผมต้องมีระเบิด
เอาไงวะขาออกขวาปะ
ตรง พอตรงไปแล้วออกขวาแล้วก็จะสิ้นสุดแค่ตรงเวที เข้าขวาไปเลยพอเลี้ยวขวาเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีมันจะมีเวทีอยู่ โอ้ ใครมาพลิกอะไรตรงนี้วะเนี่ย
อ๋อไปงั้นแหละไม่รู้
แล้วกลับมาท่าเดิมด้วย
อ๋อ
อีนี่มาไงวะเนี่ย
พวกซูตาน
มันทางแคบ
ซูตานแม่งรถมันดูแบบพลิกง่ายเลยนะ
โอ เคเราจะสิ้นสุดกันตรงขวานะครับที่เป็นห้างสักอย่าง
แค่อยู่หลังสุดวะ
มา
บังกินถั่วแรงมากเลย
โอ้ยลำบาก
เดี๋ยววิ่งเข้าเหมือน NPC ชนตาย
กินถั่วแรงมากเลยโอ้โห
บูทใหม่ด้วยนะ
ไม่อยู่
โอเคเดี๋ยวพอเดี๋ยววิรุธเดี๋ยวเราจะวิ่งไปจนสุดทางนะแล้วก็ไปเอารถของเราไปขึ้นรถแล้วก็ขับไปตามที่ผมบอกเมื่อกี้ แล้วถ้าใครเข้ามาได้ก่อนบอกชื่อได้เลยนะครับกดพิมพ์เลขหนึ่งได้เลยนะเราจะได้รู้ว่าคนนั้นคือที่หนึ่งนะครับ โอเคเต็มตัวนะ3 2 1ไป
โอเครีบวิ่งกัด
สวยสวย เฮ้ยใครโดนรถชนวะ
ใครโดนชนอ่ะเอ้ย
พลัง
ไปเลยเนาะ
พลังถั่วแดง
ถั่วแดงไปแล้ว
ออกซ้ายออกซ้าย
พลังถั่ว
เออบอดเวน
เอาล้อครับอย่าวางยา
แม่งรถดับ
เชี่ยแฝดสามอยู่ด้วยกัน
โอ้ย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 
โอ้โหพี่คนนี้แม่ง
อุ้ย
ใครไปกินต้นไม้อ่ะ
ใครกินต้นไม้ผมเห็นอยู่มอบเลย
โอ้ยโอ้โห
เซโซเซโซรถไล่มาเหรอ
ไล่เบาจัด
ไล่มาจัดเลย
ต้นไม้เฉย
ด้านหน้าอย่าวางไอ้กลุ่มหลังนี่ก็ปีอะไรกันวะเนี่ยกัดกันไม่เลยกลุ่มหลังเนี่ย
พลังบังจ้าไหนจ้า
โอ้โหเดี๋ยวเราติดเล่นไงเราติดเล่นอย่างนี้เลย
อุ้ย รถสไลด์ สวยสวย โอ้ยสไลด์
สิหมดไม่เป็นไรเอ๊ะ ไม่มันสิมันมาที่ไหน
เออเชี่ย
อ้าวอ้าวเมื่อกี้ใครเมื่อกี้หักเลี้ยวเมื่อกี้
ไอ้ซีอย่ามาคว่ำไอ้ตรงนี้ ไอ้เหี้ยน่าเกลียดเลย
ขอโทษขอโทษด้วยพี่
พีซีล็อก
ข้างหลังขอโทษด้วย
ตกเขา
เฮ้ย
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่น้องขึ้นมาใหม่
ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ เฮ้ย NPC อ่ะเกือบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ยังไง
ไม่เป็นไรให้เท้าให้เท้าเลย
ชนไปแล้วโอ้โห
ไปวางยาไว้วะ
แผ่นวางยา
โอ้ยตัดวะ
เฮ้ยเบาเบาเบาจะเย็นโค้ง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 
ตัดครับตัด
โดยเฉพาะตอนโค้ง
ตัดมากระวังคอนะ
ตัดอะไรวะพี่ตัดใจเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหไปเว
ยาก
ไปเวหักอกซะแล้ว
เฮ้ยต้องบอกคนต้องบอกคนต่อจากผมแล้วเนี่ยป้ายทะเบียนผมสวยปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เพราะพอดีไม่เห็นว่าอยู่ข้างหน้า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโหรีบกันเหลือเกิน
โอ้
ไอ้นม
เฮ้ย
ว่าไงนมว่าไงนมตัดนะตัดเข้าในตัดเข้าเลยนะ เอ้ยป้ายทะเบียนสวยปะ
ไม่สวยไม่สวยไม่เห็นอะไม่เห็นตัว
เออ
ไม่ได้ที่โล
เฮ้ยเอาเลยอีกเหรอ เฮ้ย อีว่าแล้ว กี่เร็วเกิน
เนี่ยมันทะเบียนสวยปะล่ะ
เฮ้ยทำไมแต่ละคนแม่งแบบตึงวะ เมมอะแบบเหมือนเมมอะ เมมกูไม่น่าเมมเลยกูชน
นี่ไงเมมไง
ขำอยู่ขำปวดท้องกันอ่ะ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยเจ๊ขอโทษเฮ้ยหลบรถ
ระวัง NPC ทางโค้งนะ
เนี่ยพลาดทีเดียวแบบตกมาอยู่อันดับ4เลย
โอ้ผมอยู่อันดับสุดท้ายเนี่ย
โอ้ย
ไอ้มีคนชน thank you พี่
เฮ้ยเป็นโปรมาว่ะ
ไปเลยเฟรมไคเซอร์
เออมาเลยทีมใครซื้ออยากเจอจังเลย เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะ
โอ้โห กลับรถไกลเกิน กลับรถไกลชิบหาย
บูมกลับรถไปไหนพี่
แล้วกลับ เดียวกันกับพี่ทำไมวะเนี่ย
กลับรถไกลชิบหายเลย
ระวังทางโค้งนะแจ๊
อ๋อรถใครจอดไว้ตรงนั้นอ่ะ
เขาไม่อยู่เปล่าคนนั้นนะ
เขาไม่อยู่ปะน่าจะไม่อยู่
แม่ก็ถ่ายรูป ไม่รู้เหมือนกัน
อย่าชนบ่อยดิเดี๋ยวแป้งช้ำ
แป้งแล้ว
แป้งตางู
อ๋อ
เฮ้ย ตางู
แป้งอยู่ไหนวะ
ใครลังหาย
เบาๆเบาๆเบา
เฮ้ยว่าไงเฟรมไคเซอร์ลงทางไปแล้ว เมื่อกี้เฟรมไคเซอร์กูไม่อ้าว ต่ออยู่ลงไปกินหญ้าเรียบร้อย
เฮ้ยหลอกตา
เรียบร้อยเสร็จกูเลย
โอ้ได้ไง
เฮ้ยเอาเหี้ยแล้วก็สะบัดโอ้ย ลงไปกินดินลงไปกินดินโอ้ อุ้ยโอ้ยกับโดน โอ้โหเอ้ย อุ้ยทางเลี้ยวเลี้ยวไม่ไปเลย เดี๋ยวเยอะเลยด้วย
เอาพี่ไปไหนพี่เลยเหรอพี่
ทาง
ไอ้ ต้อง
ไหนพี่
เฮ้ยแสงไม่ได้เมื่อกี้โอ้ยรถมาพอดี
น้องการว่าไง
ออดลบไปลบไปอย่า
พี่สอนรถเป็นไรอ่ะพี่สอน
รถเป็นยานพาหนะครับ
พี่สอน
เออนี่
พี่สอนขับดีๆเดี๋ยวไข่เบอร์ศูนย์แตกทำไมเรื่อง
เฮ้ย
ขับดีๆโอ้ใจเย็น
อาจจะเล็กแล้วนะ
เราก็ลงไปกินยงกินยาบ่อยซะเหลือเกิน
เฮ้ย ไป
ไฟเบอร์ไง
ไม่
หลุดไม่อยู่
ไอ้นี่มันไม่อยู่ไปเข้าน้ำเปล่า
ใครวางยาว
ใช้ยังอ่ะ
อุ้ย
วางยา
เดี๋ยวไม่ไป
นี่ไง AFK จะหลุดเลย
ใครวางยาวะ
ที่ไม่แซงมันมีเหตุผลอยู่จำทางไม่ได้
โอ้ดูคนข้างหน้านี่คนข้างหน้าขับอยู่นี่
มันมีเหตุผลของมันทำไมถึงไม่แซงอ่ะมันจำทางไม่ได้
จำได้ก็แซงไม่ได้
เดี๋ยวจำแค่เบอร์สามเดียว
อย่าพูดความจริงสิเศร้าวะเนี่ย
เขาเนี่ย
อุตส่าห์เอียงๆแล้วเนี่ยมาซะตรงเลย
อะไรเอียง
โทษพี่โทษโทษ
เออ
ชนเบาไปนิดนึง
อ๋อโทษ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 ครับ
ชนเบาชนเบาอันนี้มันไม่ได้นะนับเอ้ย
น้ำมันรถหมดแล้วอ่ะทำไง
ชนเบาสิครับ
เกมนี้มีน้ำมันหมดด้วยเหรอ
อ๋อนึกว่า FiveM
เฮ้ย
โอ้โห
มีนะครับไปยิงถังมันนะ
เฮ้ย NPC เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เราต้องดักเราต้องดัก
NPC เป็นเพื่อนเลยนะ
เอาไง
นี่ครับมาเบียดเฉยเลย
เอาไงติดตูดติดตูดแล้วติดตูดแล้ว
เป็นโซมึงอย่าแพ้นะ
ผมสุดท้ายแล้วเพื่อน
ไม่รู้ตอบไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้บูมหายไปเลยว่ะตอนแรกอยู่ข้างกันอยู่
พอดีว่าเสย NPC นิดหน่อย
โอ้โหโน่
อี
โน่
ถึงตรงนี้